หนุ่มกรรชัย วิเคราะห์ แก๊ปและแจม ฟังแล้วถึงกับยกนิ้วให้ หลังมองสองด้าน หนุ่มกรรชัยได้ออกมาพูดถึงประเด็นดราม่าของนักร้องหนุ่มแสตมป์อภิวัชร์ เผยรายการข่าวใส่ไข่ วิเคราะห์ถึงคู่กรณีคือแก๊ป อดีต Sound Engineer ของวง Tilly Birds และแฟนสาวแจมด้วย ซึ่งน่าจะตรงกับใจและความคิดของใครหลายๆคนว่า ให้พี่วิเคราะห์เหรอ แก๊ปอาจจะมองว่าเขารักของเขา เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรก็แฟนเขา เขาอาจจะคิดว่าคนนี้นางฟ้าของเขา คนนี้คือดีที่สุดสำหรับเขาแล้ว ผู้หญิงคนนี้ไม่จำเป็นต้องเลือกแก๊ปได้ เลือกคนอื่นก็ได้ แต่ผู้หญิงคนนี้เลือกแก๊ป เพราะฉะนั้นแก๊ปรู้สึกว่าต้องถนอมเขาไว้ แก๊ปก็เชื่อไง ก็มันเป็นสิทธิ์ของเขา เขารักของเขา อันนี้พูดในมุมที่ดี แต่ถ้าพูดในมุมไม่ดี แก๊ปอาจจะเป็นคนที่หลอกตัวเองก็ได้ รับรู้ความจริงแต่อยากหลอกตัวเอง เพราะไม่อยากเสียนางฟ้าของเขาไปก็ได้ แต่ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง มันมองได้หลายมุม อันนี้คือมุมของแก๊ป มุมของแจม อันนี้ถ้าพูดในมุมเขาที่บอกว่าเขาไม่ได้คบกับแสตมป์ แจมก็เป็นคนที่ถูกกล่าวหาที่รุนแรงที่สุดในโลก อยู่ดีๆ ฉันเป็นแฟนคลับคุณตามมา ชอบฉันเอง คุณมาตามจีบฉัน แล้ววันหนึ่งฉันก็มีแฟนของฉันแล้วอยู่ดีๆ คุณก็มากล่าวหาเมียคุณ มากล่าวหาว่าฉันไปคบกับคุณ แล้วคุณยังมากล่าวหาฉันอีกว่าฉันมาคบกับคุณ เพื่อจะช่วยเมียคุณหรือเปล่า อ่ะนี่มุมของแจม เขาจะเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารที่สุดเลยนะ ถ้าสมมติว่าเป็นไปตามที่แจมพูดจริงๆ ถูกไหม แต่ถ้าไม่ใช่ ทำไมแจมต้องโกหก ถ้าเขาคบกันแล้วโกหก นี่คือการสมมุติ แจมขี่หลังเสือลงไม่ได้เลย เพราะว่าบอกแฟนตัวเองไว้แบบนี้ บอกทุกคนไว้แบบนี้ ถ้าบอกว่าคบแซมจริง คนที่เขาเคยบอกไว้ก็จะพุ่งหาเขาเลย นี่คือการลงจากหลังเสือไม่ได้ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ